ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ นี่นะครับเกมที่ผมพูดเมื่อวานนะครับ ว่าผมจะเอามาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เราไม่ต้องพูดมากทางเพลงครับ รีบเล่นไปเลยนะครับ จัดไป อันนี้จะเป็นเกมให้เราวาดรูปให้เจ้าตัวละครของเรานี่ เดินไปนะครับ คุณจะวาดรูปอะไรก็ได้ครับ ผมแนะนำดีนะครับ ถ้าคุณจะวาดผมขอบอกดีนะครับ ให้คุณวาดเป็นไอ้พวกคาแบบนี้นะครับมันแล้วก็มันจะเดินเร็วต้องไปขาตรงว่ะแป๊บนึงนะครับแป๊บเอานี่ ขาตรง ขาตรงตึบก็จะเดินไปเรื่อยๆ กุญแจนี่นะครับ ถ้าเราเก็บกุญแจได้ มันจะพอเราพูดง่ายๆถ้าเราเก็บกุญแจถึงสามอันตอนไหนนะครับ มันก็จะมีกล่องให้เราสุ่มนะครับ กล่องให้เราสุ่ม ใช้กุญแจสามอันนี้แหละครับสุ่มว่าเราจะได้ตัวละครอะไรไม่ใช่เราจะได้ตัวละครอะไรนะครับ อันไหน และผมก็ตัวรองเท้านี่ ถ้าจะให้ถามอันนี้ตัวรองเท้านี่ผมซื้อเอานะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวละครที่ผมได้รับจากการที่เก็บกุญแจไปสุ่มนะครับ ผมได้เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูตอนท้ายแล้วกันนะครับ ตอนที่เราจะจบคลิปนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับโฆษณาขึ้นนะครับ ต้องรอกันนะครับท่านผู้ชมต้องรอโฆษณาไปไม่ใช่ว่าข้าจะหลุดเจ้า
Lords Mobile. Play now.
มาแล้วครับ ผมไม่โหลดคุณนะครับ ผมไม่โหลดคุณไอ้สองช่องนี้นะครับ มันจะเป็นช่องแรกนี่จะเป็น speed นะครับ speed ช่องที่สองนี่จะเป็นถุงเงินนะครับ ถุงจะทำให้เราดูดเงินมาเองนะครับ ดูดเงินมานะมั้ง ไม่งั้นก็ ไม่ดูดเงินมาก็อาจจะเป็นทำให้เราทำให้เราสามารถจากเหรียญหนึ่งกลายเป็นเหรียญสองไอ้ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมรู้แค่อันนั้นเป็นอันแรกที่ผมบอกท่านผู้ชมไว้มันเป็น speed นะครับ แต่ว่าที่มันเป็นถุงเงินนี่ผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชมคงท่านผู้ชมก็ต้องไปดูเองนะครับอันนี้ผมขอโทษจริงๆนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ นี่ครับถ้าท่านผู้ชมเล่นไปด่านไปท่านผู้ชมเล่นด่านไปเรื่อยก็จะมี จากด่านง่ายจะเพิ่มความยากไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ ไอ้นี่ผมเล่นมานานแล้วครับเกมนี้ผมเลยลอง นี่ครับเกมนี้ที่ผมเล่นผมเลยไม่ค่อยเล่น rov ครับ เพียงมาเล่นให้ท่านผู้ชมดู ไปแล้วจ้า เฮ้ยผมลืมบอกไปครับถ้าเราเล่นเสร็จแล้วนะครับมันจะทำให้เราสุ่มเอาเงินนะครับ ว่าความเร็วของเรานี่เขาจะความเร็วเรามามาก อาจจะไปถึงยี่สิบนะครับอันที่ผมมาไม่ค่อยเร็วนะครับ เออ รับเหรียญไป ก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับ เข้าไปในบ้านก่อน นี่นะครับตัวละครที่ผมบอกว่านี่ครับเฮลิคอปเตอร์ นี่ นะครับจะเล่นท่านผู้ชมดู อันนี้เป็นอีกตรงกลางนี่เป็น ตัวละครที่เราต้องดู YouTube เราจะได้เราจะสุ่มรับเองนะครับ ไอ้นี่ก็อันนี้ผมซื้อนะครับมันจะสุ่มเรียกให้เราเองผมจะได้ตัวอะไร ผมได้เป็นรองเท้านะครับ มาแล้วท่านผู้ชม อันนี้ถ้าเราสมมตินะ ท่านผู้ชมถึงอย่างท่านผู้ชมถึง ด่านที่ประมาณสิบ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ มันจะทำให้ท่านผู้มันให้ท่านผู้ชมเก็บเหรียญนะครับ กับผมนี่วันนี้ผมก็เล่นเก็บเหรียญไปก่อนนะครับ เล่นเก็บเหรียญไปเรื่อยๆ เหรียญเกมนี้หายากๆนะครับ ส่วนใหญ่มีแต่ของเติม ของเติมของเติม พุ่งไปเลยจ้า ถ้าเล่นคนเดียวอันนี้มันจะเหลือเป็นหนึ่งช่องนะครับ แต่ถ้าเราสุ่มแข่งคนอื่นมันจะเป็นสองช่องนะครับ คราวนี้ได้แค่สิบว่ะ ก็ไม่เป็นไร อือรับเงินเหรียญหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท รับไปเลยจ้า โฆษณาขึ้นนะท่านผู้ชม นี่ผมที่ผม เสียเวลาก็เสีย เวลาเพราะโฆษณานะครับ แต่ไม่คลิปนี้มันนาน ไอ้นี่ มันจะเป็นด่านใหม่ให้เรามานะครับ เป็นด่านใหม่ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไอ้ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆมาจะแจ้งเตือนท่านผู้ชมนะครับ และก่อนที่เราจะลาไปกันนะครับ ไอ้ข้อมูลเกมนี้ผมก็ ไม่ค่อยรู้มากนะครับ ไอ้ที่เป็นรูปดาวนี่จะเป็นกิจกรรมนะครับให้เราเล่นรับพวกเงินอะไรประมาณนี้นะครับ และ สำหรับคลิปนี้ถ้าผมรู้รายละเอียดเกมอะไร มากกว่านี้ อะไรที่ผมพูดไป ผมจะ ผมจะ โอ้ย พูดยากว่ะ ผมจะลองหาข้อมูลเกมนี้มาดูนะครับ อะไรที่ผมพูดผิด พูดผิดไปผมขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ข้อมูลที่ผมรู้จากที่ผมเล่นเกมนี้มาก็ อย่างแรกก็ไอ้โทโบนี้ ไอ้รูปดาวแล้วก็ไอ้รูปบ้าน ไอ้ไปถุงเหลืองก็ไอ้ก้าวที่ผมไม่รู้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกับผมกับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ